นาโต้วอนรัฐสมาชิกบริจาคเงินช่วยยูเครน ติดตามทุกประเด็นข่าวที่น่าสนใจใน ที เอ็น ข่าวดึก คืนนี้ สองนาฬิกาสามสิบนาที
สนับสนุนโดย ช็อปปลอดภัยกับบัตรที่คุณ control ได้ บัตร Be First Digital ธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Today ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ สี่ เมษายนค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะมีตัวเลขสำคัญที่ต้องจับตานะคะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐอเมริกานะคะท่ามกลางการติดตามว่าตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนั้นชะลอตัวลงแล้วหรือยังซึ่งในฝากฝั่งของประเทศต่างๆเนี่ยคาดการณ์กันว่าน่าจะเริ่มมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยเพื่อประเมินสถานการณ์และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากวิกฤตธนาคารในช่วงที่ผ่านมานะคะดังนั้นตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในช่วงเวลานี้เนี่ยก็คงต้องจับตาทั้งการผลิตทั้งเรื่องของการจ้างงานเป็นสำคัญละค่ะ
ก็ต้องดูกันด้วยนะคะ เพราะว่ามีผลต่อในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าแม้แต่การพิจารณาอัตราดอกเบี้ยครั้งต่อไปของเฟดด้วยนะคะ ส่วนของบ้านเราวันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขในเรื่องของการส่งออก การส่งออกของบ้านเรานะคะ ทางด้านของสรทบอกว่าน่าจะขยายตัวได้ทั้งปีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และช่วงไตรมาสแรกน่าจะมีการติดลบลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ พอมีตัวเลขที่มีการปรับตัวลดลงไปแบบนี้นะคะ แน่นอนในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้น รับรู้กันในประเด็นนี้รวมไปถึงในเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้น
ค่ะ
น่าจะส่งผลกับต้นทุนของบริษัทที่ใช้น้ำมันกันด้วยนะคะตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็เลยมีการปรับตัวย่อลงไปค่ะ หลุด หนึ่งพันหกร้อยสิบ กันอยู่นะคะ มูลค่าการซื้อขายก็เบาบางและที่สำคัญต่างชาติขายออกไปแต่ว่ารายย่อยซื้อกลับเข้ามาค่ะ
ค่ะก็เป็นภาพของความผันผวนในช่วงเวลานี้นะคะพูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันหลายๆคนบอกว่าจับตากันเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวเร่งตัวขึ้นมาแบบไม่คาดฝันหรือว่าสถานการณ์เรื่องของการลดกำลังการผลิตของ
ค่ะ อืม
โอเปก เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีผลต่อราคาน้ำมันนั้นลดลงไปต่ำสู่ระดับ หกสิบ กว่าดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะซึ่งกังวลใจการเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวจากทิศทางอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นหรือแม้กระทั่งวิกฤตธนาคารในช่วงที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่า โอเปก พลัส ค่ะพอมองเห็นสัญญาณดังกล่าวก็เลยประวิงเวลานะคะในการที่จะประคองให้ราคาน้ำมันเนี่ยทรงตัวอยู่ในระดับสูงตัดสินใจลดกำลังการผลิตมากกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ซึ่งในเดือนพฤษภาคมน่าจะมีการปรับลดลงมาสักประมาณ สามจุดหนึ่งหก ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะสถานการณ์ดังกล่าวก็ร้อนไปถึงผู้ที่ดูแลในด้านเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาแล้วค่ะอย่างทางด้านของคุณเจเน็ตเยเลนเองนะคะออกมาระบุบอกว่าการกระทำเช่นนี้ มีแต่ย้ำนะคะ แล้วก็ตอกย้ำความชะลอตัวของภาวะเศรษฐกิจของทั่วโลกแหละค่ะ โดยทางด้านของคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐนะคะ ระบุบอกว่าการที่ โอเปก พลัส และชาติพันธมิตร ประกาศลดกำลังการผลิตอย่างเหนือความคาดหมายนั้น เป็นการดำเนินการที่ไม่สร้างสรรค์ ส่งผลกระทบต่อแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกให้เผชิญความไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้นและเป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้บริโภคในช่วงที่เงินเฟ้ออยู่ในระดับสูง พร้อมระบุว่าราคาน้ำมันเบนซินที่ปรับตัวลดลงจากระดับสูงสุดในปีที่ผ่านมานั้น ช่วยบรรเทาปัญหาเงินเฟ้อ แต่สถานการณ์อาจย่ำแย่ลงหากราคาน้ำมันกลับมาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งจากการตัดสินใจในครั้งนี้ ส่วนทางด้านของ เจ พี Morgan นะคะ ระบุบอกว่าสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์มีศักยภาพนะคะ ที่มีโอกาสจะไปแตะที่ระดับ แปดสิบหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลภายในสิ้นปีนี้ วันนี้เนี่ยเคลื่อนไหวอยู่สักประมาณ แปดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ พร้อมระบุว่าการปรับลดกำลังการผลิตของกลุ่ม โอเปก พลัส นั้นไม่ได้มุ่งเป้าเพื่อให้ราคาน้ำมันขยับขึ้นนะคะ แต่เป็นมาตรการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดภาวะปริมาณน้ำมันดิบส่วนเกินในตลาดดำเนินต่อไปจนถึงครึ่งหลังของปีนี้ส่วนทางด้านของ Goldman Sachs เองคาดว่าสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ในการส่งมอบเดือนธันวาคมก็จะขยับขึ้นสู่ระดับ เก้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเช่นกัน และการส่งมอบในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น น่าจะขยับขึ้นสู่ระดับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ
ซึ่งพรุ่งนี้บ้านเราราคาน้ำมันก็ปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เบนซินกับโซฮอลมีการปรับเพิ่มขึ้น หกสิบ สตางค์ต่อลิตรหลังจากที่เมื่อเช้าเพิ่งมีการปรับตัวย่อลงไป
อืม
สามสิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะ วันนี้ใครกลับบ้านอาจจะต่อแถวนานสักนิดนึงในเรื่องของการเติมน้ำมันกันด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ติดตามกันต่ออีกหนึ่งประเด็นนะคะ ในเรื่องของจีนกับสหรัฐที่เขายังมีข้อขัดแย้งกันด้วย สหรัฐมีการจำกัดในเรื่องของการผลิตชิปของจีนนะคะ และล่าสุดจีนก็บอกว่าอยากจะขอความร่วมมือจากญี่ปุ่นนะคะ ไม่ให้เข้าร่วมกับสหรัฐในการที่จะมาการจำกัดชิปของจีนค่ะ จีนให้เหตุผลนะคะว่าก่อนหน้านี้สหรัฐก็มีการใช้วิธีแบบนี้กับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเจ็บแล้วต้องจำนะคะ ดังนั้นเองจีนเลยจะขอแรงหนุนจากญี่ปุ่นค่ะ ไม่ให้ร่วมมือกับสหรัฐในการจัดการการส่งออกชิป โดยทางด้านของนายฉินกังรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนะคะ เรียกร้องญี่ปุ่นไม่ให้สนับสนุนมาตรการของสหรัฐในการควบคุมการส่งออกเซมิคอนดักเตอร์ให้กับจีน โดยกล่าวกับนายโยชิมาสะฮายาชิรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นค่ะ สหรัฐเคยใช้กลวิธีกลั่นแกล้งเพื่อปราบปรามอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของญี่ปุ่น และตอนนี้ก็ใช้วิธีเดียวกันกับจีนอีกครั้งหนึ่ง จีนบอกนะคะว่าอะไรที่ญี่ปุ่นไม่ต้องการก็อย่าทำกับคนอื่นค่ะนายฉินมีการเสริมด้วยนะคะว่าญี่ปุ่นไม่ควรช่วยเหลือสหรัฐ เพราะยังคงได้รับความเจ็บปวดจากการคว่ำบาตร จะยิ่งสร้างแรงบันดาลใจให้จีนนั้น มุ่งมั่นที่จะยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง สำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี มีการรายงานนะคะว่าเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในหลายอุปกรณ์ตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคไปจนถึงอุปกรณ์ทางทหารได้กลายเป็นประเด็นสำคัญในการต่อสู้ระหว่างสหรัฐและจีนเพื่อสร้างอำนาจสูงสุดทางด้านของเทคโนโลยีค่ะเมื่อปีที่ผ่านมานะคะกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐได้ออกกฎที่ครอบคลุมซึ่งมีเป้าหมายนะคะเพื่อตัดขาดจีนจากการได้รับหรือว่าผลิตชิปขั้นสูงโดยนักวิเคราะห์ระบุนะคะว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจขัดขวางการพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ภายในประเทศจีนซึ่งสหรัฐได้พยายามขอความร่วมมือจากทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็เนเธอร์แลนด์ด้วยค่ะ
เป็นสถานการณ์ที่เฝ้าจับตานะคะ เพราะว่ามีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกด้วย ซึ่งจีนก็พยายามนะคะ ยืนยันว่าจะอยู่ด้วยแข้งของตัวเองนะคะแต่ว่าพอเจอปัจจัยบั่นทอนแบบนี้ก็อาจจะต้องมีการเรียกร้องขอพันธมิตรเข้ามาช่วยด้วยละค่ะ
ค่ะ
ไปติดตามกันต่อนะคะ ที่เรื่องราวของการประเมินตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ในโซนของเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกกันบ้างดีกว่านะคะ ล่าสุดนั้นมีการประเมินสถานการณ์จากทางด้านของ World Bank ระบุบอกว่าแนวโน้มปีนี้ยังคงเติบโตได้ดีค่ะ ส่วนไทยเนี่ยคาดว่าจะเติบโตได้ที่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยทางด้านของธนาคารโลกหรือว่า World Bank นะคะได้เปิดเผยรายงานการคาดการณ์เศรษฐกิจภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก ฉบับล่าสุดประจำเดือนเมษายน โดยคาดการณ์กันว่าเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกจะขยายตัวได้ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ จากที่เดิมทีตุลาคมเนี่ยคาดว่าจะขยายตัวได้ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นการปรับเพิ่มประมาณการนะคะ ในขณะเดียวกันเป็นการเติบโตเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากไม่นับรวมจีนเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกมีแนวโน้มที่จะขยายตัวได้ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ จากที่เคยคาดการณ์ในเดือนตุลาคมว่าจะขยายตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากการขยายตัว ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนกลุ่ม ห้า ประเทศสมาชิกอาเซียนได้แก่อินโดนีเซีย ไทย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และเวียดนาม โดยรวมแล้วมีแนวโน้มจะขยายตัวได้ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลดลงจากการคาดการณ์ในเดือนตุลาคมที่ระดับ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากขยายตัวได้ที่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมา ส่วนทางด้านของเศรษฐกิจไทยนะคะ ตัวเลขเดิมเนี่ยคาดการเอาไว้ว่าจะเติบโตได้ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เนี่ยปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าเป็นการขยายตัวที่ดีขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ระดับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ธนาคารโลกระบุว่ากิจกรรมเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกแปซิฟิกนั้นฟื้นตัวจากภาวะตื่นตระหนกค่ะ แล้วก็หลายประเทศนะคะยังคงต่ำกว่าช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า แล้วก็เผชิญกับปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วยค่ะ
ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะแน่นอนเกือบจะทั่วโลกเลยนะคะที่อัตราเงินเฟ้อสูงและในขณะเดียวกันในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เป็นวิธีการที่หลายประเทศเลือกใช้เพราะว่าจะนำมากดในเรื่องของเงินเฟ้อแต่บางประเทศนั้นเศรษฐกิจเขาก็ยังไม่เหมาะที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะดังนั้นเองอาจจะมีการดูในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจมากกว่าที่จะมีการใช้นโยบายการขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยค่ะ วันนี้รวบรวมมาฝากกันนะคะว่ามีประเทศไหนกันบ้างที่ยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยกันอยู่ หรือว่าประเทศไหนกันบ้างที่เตรียมที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ อย่างทางด้านของออสเตรเลียเองนะคะก็บอกว่าเขายังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยกันไว้อยู่ เพราะว่าต้องดูในเรื่องของระบบเสถียรภาพของเศรษฐกิจกันด้วยค่ะธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะมีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นการตรึงอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ธนาคารกลางออสเตรเลียเริ่มวงจรการปรับขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อช่วยให้คณะกรรมการของธนาคารนะคะมีเวลามากขึ้นในการประเมินภาวะเศรษฐกิจรวมทั้งแนวโน้มเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนในขณะนี้ค่ะแต่ยังคงย้ำเตือนนะคะว่าการคุมเข้มนโยบายการเงินต่อไปอีกระยะหนึ่งถือเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าเงินเฟ้อของออสเตรเลียจะกลับไปสู่เป้าหมายของธนาคารกลางที่กำหนดไว้ค่ะสำนักงานสถิติแห่งชาติออสเตรเลียมีการรายงานนะคะว่า จี ดี พี ไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของออสเตรเลียนั้นขยายตัวเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่อนแอที่สุดในรอบ หนึ่ง ปี เนื่องจากผลกระทบของการที่ธนาคารกลางปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและภาวะเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงค่ะขณะเดียวกันถ้าเรามาดูกันที่สิงคโปร์กันบ้างนะคะต้องบอกว่าตอนนี้แบงก์ชาติสิงคโปร์นั้นเขาเดินหน้าคุมเข้มในเรื่องของนโยบายการเงินหลังอัตราเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงค่ะนักวิเคราะห์ในโพลสำรวจของสำนักข่าวรอยเตอร์มีการคาดการณ์นะคะธนาคารกลางสิงคโปร์จะใช้นโยบายคุมเข้มด้านการเงินติดต่อกันเป็นเดือนที่หกในเดือนนี้ซึ่งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของวงจรการคุมเข้มนโยบายการเงินหลังประเมินว่าแรงกดดันด้านเงินเฟ้อในสิงคโปร์ยังคงสูงมากมีผลมาจากปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่เกิดขึ้นทั่วโลกและสำนักข่าวรอยเตอร์ยังรายงานกันด้วยนะคะว่าธนาคารกลางสิงคโปร์เตรียมที่จะแถลงนโยบายการเงินรอบครึ่งปีครั้งต่อไปซึ่งคาดการณ์กันนะคะว่าจะมีการแถลงข่าวกันในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้ค่ะ
ก็เป็นแนวโน้มนะคะของการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางต่างๆนำมาฝากกันนะคะ ส่วนทางด้านของเศรษฐกิจอื่นๆที่น่าสนใจรวบรวมกันมาฝากต่อค่ะในช่วงของ World Roundup และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันค่ะ
หนังสือพิมพ์ The Australian รายงาน นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียแอนโทนี อัลบาเนซี ตกลงที่จะแบนการใช้งาน TikTok บนอุปกรณ์ของทางการทั้งหมด เนื่องจากกังวลด้านความปลอดภัย เช่นเดียวกับสหรัฐ อังกฤษ นิวซีแลนด์ แคนาดา เบลเยียม และคณะกรรมาธิการยุโรปหรือ อี ซี ที่ได้แบนการใช้แอปพลิเคชัน TikTok บนอุปกรณ์ของทางการเช่นกันรอยเตอร์รายงานราคานมในอินเดียกำลังไต่ระดับสู่ราคาที่แพงที่สุดเป็นประวัติการณ์ในอีกไม่ช้า หลังเกษตรกรโคนมของอินเดียเผชิญปัญหาโรคผิวหนัง lumpy skin ขณะที่จำนวนโคพร้อมจำหน่ายลดลง หลังชะลอการเพาะพันธุ์ในช่วงโควิด สิบเก้า กดดันให้รัฐบาลอินเดียต้องเพิ่มการนำเข้าทดแทนความต้องการ และลดทอนค่าครองชีพ ราคาเหรียญดอชคอยทะยานรับอีลอน มัสก์ ซี อี โอ Twitter เปลี่ยนโลโก้ของ Twitter จากรูปนกสีฟ้าเป็นรูปสุนัขพันธุ์ชิบะอินุ ซึ่งเป็นโลโก้ของเหรียญดอชคอยพร้อมแชร์ให้กับบรรดาผู้ติดตาม Twitter หนึ่งร้ ร้อยสามสิบสามจุดห้า ล้านคนของเขาได้รับรู้ ล่าสุด คอยมาร์เก็ตแคป ดอท คอม ระบุ Dogecoin ครองอันดับ แปด มูลค่าสูงกว่า หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านดอลลาร์ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจหอการค้าไทย เผยพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดเม็ดเงินสะพัด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ หนุนเศรษฐกิจไทยปีนี้โตเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ยังคงระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยจากเศรษฐกิจไทยที่ยังเติบโตแบบ K-shape
รอเธอจนปวดหัวโอ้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 ยรอเธอตอบไลน์จนปวดคอเบื่อแล้วต้องนั่งคอยกินข้าวไม่อร่อยจนปวดท้อง
แต่ไม่ต้องกลัวเพราะเรามี D Health Plus
ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่
เหมาจ่ายค่าห้องค่ารักษา ห้า ล้านบาท
ครอบคลุมโรคเล็กถึงโรคแรงๆเบี้ยไม่แพง
ปรับเปลี่ยนแผนได้
พวกเราซื้อแล้ว เพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
การเงินธนาคารฉบับเดือนมีนาคม พบกับการจัดอันดับกองทุนยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลตอบแทนดีบริหารเด่นจาก เก้า บลจ.ชั้นนำ จัดพอร์ตรับมือความผันผวนในหัวข้อพิเศษ บลจ.จับเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้น ออกกองทุนตราสารหนี้ล็อกเงิน พร้อมแนะคนอยากมีบ้านเลือกซื้อให้เหมาะสมกับสภาพคล่อง ส่วนคนมีภาระล็อกต้นทุนดอกเบี้ยต่ำ รีบรีไฟแนนซ์
สนับสนุนโดย
Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
เปิดตลาดหุ้นไทยเดือนเมษายนได้ สอง วันตลาดมีการปรับตัวย่อลงไปนะคะ แต่ว่านักวิเคราะห์มีการประเมินค่ะ ทิศทางหลังจากนี้ช่วงเดือนเมษายนตลอดจนช่วงไตรมาสที่สองนะคะ ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสปรับตัวดีขึ้นได้มากกว่าช่วงไตรมาสแรกกันด้วยค่ะ จะมาจากปัจจัยอะไรแล้วยังคงมีหุ้นอะไรให้นักลงทุนสามารถเลือกลงทุนได้ วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ
เรามองกรอบดัชนีเป้าหมายในช่วงไตรมาสสองยังไงคะคุณอ้วนแล้วที่สำคัญธีมการลงทุนเองที่นักลงทุนจะมองหากันเนี่ยค่ะควรจะมีรูปแบบลักษณะไหนกันบ้างคะ
ครับถ้าเกิดว่ามองในแง่ของกรอบ การลงทุนนะครับก็ ผม ยังมองเป้าดัชนีปีนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับอันนี้คือเป้าดัชนีก่อนนะฮะส่วนกรอบการเคลื่อนไหวของ Set Index เนี่ยเรามองกรอบด้านล่างนะครับก็คือในไตรมาสสองเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด นะครับส่วนด้านบนเนี่ยเรามองอยู่แถว หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะครับทำไมถึงมองที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยนะเพราะเราคิดว่าเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยจะมี election rally เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นภาพไตรมาสสองเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแกว่ง sideway up ขึ้นไปนะครับแต่ว่ากรอบกว้างๆของ Set Index เนี่ยยังเป็นลักษณะ sideway ในกรอบกว้างๆจริงนะครับข้างบนเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยผ่านยากนะครับข้างล่างเนี่ย เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยครับเรามองการแกว่งตัวอยู่นี้ในช่วง ไตรมาสสอง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูภาพแบบ short term เนี่ย มันจะเป็นลักษณะ sideway up ขึ้นไปหากรอบบนซะมากกว่ามันจะไม่เหมือนไตรมาสหนึ่งที่แกว่งอยู่ในกรอบเดียวกันแต่ว่าเป็นลักษณะ sideway down ลงมาหากรอบล่างนะครับไตรมาสสองจะเป็นลักษณะ sideway up กลับขึ้นไป นะครับส่วนธีมการลงทุนเนี่ยนะครับ คือ เอ่อเรื่องของกลุ่มพลังงานเนี่ยอันนี้ไม่ได้อยู่ในธีมหลักของเรานะครับเรามองว่าเป็นการเทรดระยะสั้นแล้วก็อีกด้านหนึ่งเมื่อสักครู่ผมลืมพูดไปว่ามันอาจจะมีอีกมุมนึงที่เป็นความกังวลว่าราคาน้ำมันขึ้นเยอะและทำให้ต้นทุนการผลิตขึ้นนะครับและที่ผมบอกว่า ต้นทุนการผลิตของของพลังงานเนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของบริษัทจดทะเบียนใน Set Index ที่เทียบกับต้นทุนรวมเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายบริษัทเนี่ยเขามีการปรับเรื่องของการใช้พลังงานมีการปรับลดการใช้พลังงานไปเยอะ นะครับมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็รับมือเรื่องนี้ได้ดี ผลกระทบเนี่ยมันก็จะไม่ได้สูงมากนะครับแต่อาจจะมีมีอยู่บ้างแต่ว่าไม่ถึงขั้นว่าเออเราจะต้องเอาเรื่องนี้มาปรับประมาณการกันนะครับก็เลยยังใช้ที่หนึ่งเจ็ดสองศูนย์เหมือนเดิมนะครับส่วนธีมการลงทุนเนี่ย เรามองเป็นประมาณสัก สี่ธีมหลักนะครับหนึ่งก็คือ ในช่วงที่เราหยุดไตรมาสสองนะครับก็หลังสงกรานต์จริงๆตอนนี้นักวิเคราะห์เริ่มมีการพรีวิวผลประกอบการไตรมาสหนึ่งแล้วอย่างวันนี้เราออกบทวิเคราะห์ในตัวในส่วนของกลุ่มแบงค์นะครับซึ่งนักวิเคราะห์ กลุ่มธนาคารของเราเนี่ยก็มองว่า กำไรของกลุ่มแบงค์โดยรวมเนี่ยจะโตทั้ง Q ทั้ง Year นะครับแบงค์ใหญ่ที่โตดีทั้ง Q ทั้ง Year คือ บี บี แอล นะครับแบงค์ที่เห็นการฟื้นตัวเยอะเพราะว่าตั้งสำรองไปมากในไตรมาสสี่นะครับและเห็นการฟื้นตัวกลับมาเร็วในช่วงไตรมาสหนึ่งคือ K-Bank นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแบงก์กลางเนี่ยก็จะเป็น เค เค พี นะที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของสินเชื่อรถยนต์ที่ขยายตัวนะครับแล้วก็ราคารถยนต์มือสองที่ที่ดีขึ้นมันก็จะทำให้เขาปล่อยรถรถที่เขายึดมาเนี่ย ได้ราคาดีขึ้นนะครับอันนี้คือเอ่อเราเริ่มเห็นทรายที่ดีแล้วกับเรื่องผลประกอบการที่จะประกาศออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยงบไตรมาสหนึ่งเนี่ย นะครับผมคิดว่าเราเราเล่นได้นะแล้วก็น่าจะเป็น งบที่ประกาศออกมาแล้วทำให้เกิด positive surprise กับหุ้นแต่ละตัว ไม่เหมือนตอนไตรมาสสี่ที่แบบออกมาแล้วเป็น negative surprise ตลอดเลยอย่างนั้นหุ้นมันจะมีแต่ลงอย่างเดียวนะครับแต่เนี้ยพอ
ค่ะ
positive surprise เนี่ยคนจะกล้ากลับเข้ามาลงทุนมากขึ้นนะครับธีมที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวของ domestic play ที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการเลือกตั้งนะครับอย่างเช่นกลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่ม finance นะครับกลุ่มพวกสื่อสารนะครับกลุ่มอาหารเครื่องดื่มเนี่ยสี่กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มักจะปรับตัวขึ้นได้ดีเมื่อเทียบกับตลาดในช่วงที่มีการเลือกตั้งเพราะว่าเป็นสี่กลุ่มที่ได้เงินหมุนในตลาด โดยตรงที่สุดนะครับเม็ดเงินในการจัดกิจกรรมเลือกตั้งการหาเสียง นะครับ การ โปรโมทนะของแต่ละโปรโมทของกกต.ด้วยนะครับของ พรรคการเมืองก็จะหาเสียงกันกกต.ก็จะโปรโมทในเรื่องของการเลือกตั้งด้วยงบประมาณในการจัดการเลือกตั้งรอบนี้ก็ หกพัน กว่าล้านที่เราเคยคุยกันทำสถิติใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพวก domestic play ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปนะครับประเด็นที่สามก็จะเป็นเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐนะครับก็คือเฟดผมไม่เชื่อว่าแค่เรื่องน้ำมันเรื่องเดียวจะทำให้เฟดต้องกลับไปเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าภาพมันชัดว่า ถ้าน้ำมันยังไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเหรียญขึ้นไป มันไม่ทำให้เงินเฟ้อมันขยับขึ้นหรอกครับแต่มันแค่ทำให้เงินเฟ้อที่ควรจะลงเร็วๆเนี่ยมันลงช้าเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายมันก็คือลงอยู่ดีผมก็เลยเชื่อว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ใกล้พีคแล้วขึ้นอีกแค่ขึ้นขึ้นอย่างเก่งก็แค่ครั้งเดียวก็เป็น ห้าจุดสองห้า ก็จบนะครับเราก็เลยมองว่าสุดท้ายเนี่ยดอลลาร์ก็จะอ่อนเงินบาทก็จะแข็ง ในช่วงไตรมาสสองนะครับ bond yield ลงนะครับก็หาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากธีมตรงนี้คือธีมดอกเบี้ย peak เนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่ม Finance นะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น match กับธีมนี้ส่วนธีมสุดท้ายก็จะเป็น Defensive อาจจะมีไว้นิดนึงเพื่อรองรับเรื่องของความผันผวนทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เสริมด้วย short term จริงๆเลยก็คือเรื่องของฤดูร้อนนะฮะ นะครับเดือนเมษาเนี่ยนะครับคนก็จะหาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของอากาศร้อนตอนนี้เราเห็นหุ้นเครื่องดื่มเนี่ยเล่นกันดีมากนะครับแต่อีกกลุ่มนึงที่มักจะได้ประโยชน์เหมือนกันก็คือการเปิดไฟเยอะๆเปิดแอร์เยอะๆเนี่ยนะครับจริงๆก็จะเป็นพวกแบบโรงไฟฟ้านะครับอย่างสถิติหุ้น
ค่ะ
จี พี เอส ซี เนี่ย ที่เป็น proxy ของโรงไฟฟ้าของเราแล้วกันนะที่เราชอบมากที่สุดตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าเดือนเมษาเนี่ยถ้าเกิดย้อนไปสิบปีเนี่ย นะครับแล้วตัดโควิดออกเนี่ยเอ่อขอขออภัยย้อนไปห้าปี นะครับแล้วก็ตัดช่วงโควิดออกเนี่ยปรากฏว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ในเดือนเมษาในทุกปีเลยนะครับโดยเฉลี่ยก็คือประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะเพราะฉะนั้นหุ้นโรงไฟฟ้าที่ปรับฐานลงมาตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าสนใจสำหรับการเข้าลงทุนในช่วงเดือนเมษายนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ธีมหุ้นที่เรามองว่า ลงทุนได้นะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
วารสารการเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่นี่ที่เดียว
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะต้องยอมรับนะคะว่าหลังเกิดในเรื่องของภาคสถาบันการเงินของสหรัฐมากขึ้นนะคะหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของธนาคารต่างๆที่มีการปิดตัวกันไปค่ะทำให้ในเรื่องของการลงทุนต้องมีการใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอย่างล่าสุดเองทางด้านของ
ค่ะ
Morningstar ค่ะก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าในส่วนของกองทุนตราสารหนี้นั้นเขาใส่ใจในเรื่องของคุณภาพมากยิ่งขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการใส่ใจในเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วนะคะตอนนี้เพิ่มความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะหลังจากที่ตอนนี้เรายังคงต้องติดตามในเรื่องของสถานการณ์ภาคสถาบันการเงินของสหรัฐค่ะ บริษัท Morningstar Research ประเทศไทยเปิดเผยนะคะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ Banking Crisis ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะส่งผลให้ตลาดตราสารหนี้มีความผันผวนเพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะนักลงทุนเริ่มให้ความสำคัญต่อคุณภาพเครดิตและเกิดความกังวลในกองทุนที่มีการลงทุนในตราสารที่มีคุณภาพต่ำขณะที่แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงก็ส่งผลให้กองทุนนั้นมีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิหรือว่า เอ็น เอ วี ปรับเพิ่มขึ้นจากราคาตราสารที่เพิ่มสูงขึ้นอีกเช่นกันพร้อมบอกด้วยนะคะว่ากองทุนแต่ละกองมีความสัมพันธ์กับอัตราดอกเบี้ยและคุณภาพสินทรัพย์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะเช่น ยู เอส Treasury Bond Fund หรือกองทุนที่เน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอ่อนไหวตามอัตราดอกเบี้ยแต่ไม่มีความเสี่ยงต่อคุณภาพเครดิตขณะที่ High Yield Fund นะคะมีความเสี่ยงและอ่อนไหวต่อคุณภาพเครดิตมากกว่าเนื่องจากเน้นลงทุนในตราสารหนี้ที่มีคุณภาพต่ำความเสี่ยงและผลตอบแทนสูงค่ะดังนั้นในปีนี้เฟดมีแนวโน้มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตก็ส่งผลให้ผลตอบแทนกองทุนตราสารหนี้นั้นปรับตัวดีขึ้นนอกจากนี้นะคะนักลงทุนยังให้ความสำคัญต่อคุณภาพสินทรัพย์ที่ลงทุนของกองทุนมากขึ้นโดยก่อนหน้านี้ค่ะ American Fund Strategic Bond Fund นะคะให้ผลตอบแทนน้อยกว่ากลุ่ม Intermediate Core Plus Category เพียง ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะแต่พอเกิดเหตุการณ์ เอส วี บี นะคะผลตอบแทนของ American Fund Strategic Bond Fund เพิ่มขึ้นมาเป็น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และกลายเป็นกองทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดในปัจจุบันหากนับตั้งแต่ต้นปีค่ะ
กลายเป็นว่าณปัจจุบันนะคะให้ความสำคัญกับคุณภาพของตราสารหนี้ที่เลือกลงทุนมากกว่าอัตราผลตอบแทนนะคะเมื่อก่อนนี้เนี่ยพยายามที่จะเสาะแสวงหายิวสูงๆนะคะเสี่ยงมากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นแต่พอเจอสถานการณ์ที่ตัดหนี้เป็นศูนย์ตอนนี้ก็ต้องพึงระวังกันมากยิ่งขึ้นแหละค่ะไปติดตามกันต่อนะคะเรื่องราวของความระมัดระวังเนี่ยนะคะยังคงอยู่เพราะว่าณปัจจุบันมิจฉาชีพนี่พยายามใช้หลากหลายช่องทางเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดมีการเคลมว่ามีข้อมูลของคนไทยกว่า
ค่ะ
ห้าสิบห้า ล้านคนทั้งที่อยู่ทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้งข้อมูลส่วนตัวนะคะทำให้ทางด้านของกลตนั้นก็เร่งประชาสัมพันธ์ค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระมัดระวังแล้วก็หาทางปรับเปลี่ยนในการแจ้งข้อมูลด้วยโดยรายงานข่าวจากวงการโบรกเกอร์เปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ได้ส่งหนังสือถึงผู้บริหารฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศของผู้ประกอบธุรกิจหลักทรัพย์และผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลทุกแห่งเตือนให้วางแนวทางในการรับมือและลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นหลังมีข่าวผู้ไม่หวังดีอ้างครอบครองข้อมูลส่วนบุคคลจำนวนกว่า ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อชุดข้อมูลที่รั่วไหลและได้รับผลกระทบประกอบไปด้วยชื่อสกุลเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดที่อยู่และก็เบอร์โทรศัพท์นะคะซึ่งผลกระทบที่ตามมาค่ะกลต.คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นกับผู้ใช้บริการและผู้ประกอบธุรกิจคือมิจฉาชีพอาจจะเอาข้อมูลชุดดังกล่าวมาใช้ประโยชน์ในการล่อลวงเพิ่มมากยิ่งขึ้นสร้างความน่าเชื่อถือหรือว่าอาจจะเอาไปใช้ในการขโมยบัญชีผู้ใช้งานแอบอ้างหรือปลอม Identity ที่พยายามเข้าถึงการทำธุรกรรมต่างๆสร้างความเสียหายให้กับผู้ใช้บริการนะคะจึงแนะนำค่ะในการเปลี่ยนคำถามในการใช้การยืนยันตัวตนกับลูกค้าทางโทรศัพท์หรือการ reset password การล็อกอินเข้าใช้บริการต่างๆก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะมาตรการที่เข้มข้นในการแจ้งปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงข้อมูลสำคัญสร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้ใช้บริการให้มีความชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ ข้อมูลที่รั่วไหลแบบนี้ถ้าเรามีลิงก์หรือว่ามี เอส เอ็ม เอส นะคะที่ผ่านมาทางโทรศัพท์มือถือหรือว่าเมล เช็คให้ดีก่อนที่จะคลิกเข้าไปนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราอาจจะเป็นเหยื่อไม่รู้ตัวเลยละค่ะ
พยายามจะนำมาฝากเตือนฝากกันนะคะเพราะว่าละปัจจุบันเนี่ยข้อมูลต่างๆอยู่เพียงแค่มือถือคลิกนะคะแล้วก็ใกล้ตัวใกล้มือมากๆดังนั้นต้องใช้ความใส่ใจแล้วก็ระมัดระวังกันมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself,